แข้งสายพานนะเราก็ทำเป็นงานดำเหมือนกันนะครับ โอ้โห สวัสดีครับพวกผมครับ Dome Vespa Channel นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 99 นะครับ ที่เกี่ยวกับการแต่งรถนะครับ New Vespa นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็จะเป็น New Vespa Sprint 2024 ที่เอามาจัดทรงนะครับ ใช้งบแต่งประมาณ 30,000 ได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะได้รถสักคันหนึ่งก็ทักมาได้เลยนะครับ ที่ Line @domevespa ครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราไล่จากด้านบนก่อนดีกว่านะด้านบน เราก็ มือเบรกนะครับ เราจะเปลี่ยนจากสีเงินนะเป็นสีดำเก็บดำไปนะครับ แล้วก็ส่วนตัวกระจกนะก็ใช้เป็นของ RZM นะครับ ชุดหนึ่งอยู่ประมาณ 1,400 รวมบูทนะครับ ด้านหน้า ไล่มาเลยนะก็จะเป็นด้านหน้าทำเป็นงานคาร์บอนแบบนี้นะสวยงามเลยมีลิ้นมังไตอิตาลีด้วยนะครับ ส่วนโลโก้ตัว P ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นอิตาลีเหมือนกันนะจะได้เข้าชุดนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะเป็นสี smoke นะครับใช้เป็นของเลเวล10 ชุดหนึ่งอยู่ 7,900 นะเปิดไฟมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีไฟวิ่งนี่สีเหลืองๆนะครับ มีไฟเลี้ยว พอเราเปิดไฟเลี้ยวก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีไฟวิ่งนะมีเสียงรีเลย์ด้วย นี่นะครับช่วงล่างนะครับอัปเกรดเป็นตัวโช้ค YSS นะครับตัว G Series ชุดหนึ่งอยู่ 9,000 บาทนะครับ ซื้อพร้อมออกรถก็มีราคาพิเศษให้นะครับ ฝาครอบโช้คทำเป็นงานคาร์บอนนะโลโก้แดงแบบนี้สวยงามเลยเข้ากับรถเลย นะขาตั้งสั้นนะครับ เวลาเปลี่ยนโช้คโหลดเนี่ยก็เปลี่ยนขาตั้งสั้นด้วย ขาตั้งสั้นนะครับ ซื้อ ชุดหนึ่งประมาณ 800 บาทนะครับ ส่วน ตัวพักเท้านะครับคนซ้อนหลังนี่ใช้เป็นงาน CNC แบบนี้ นะครับสกินเวสป้าแบบนี้แข็งแรงเลยนะครับ ชุดหนึ่งประมาณพันไปปลายๆนะ นี่อันนี้ใส่เกือบทุกคันเลยนะสำหรับคนที่มีคนซ้อนนะ อันนี้แข้งสายพานนะเราก็ทำเป็นงานดำเหมือนกันนะครับ โอ้โห เด็ด โอ้โห อ่ะต่อ แข้งสายพานเราก็ทำเป็นงานดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเป็น ปิดน็อตแข้งนะก็ใช้เป็นงานคาร์บอนแบบนี้สวยงามเลยนะครับโช้คหลังใช้เป็นโช้ค YSS นะครับ ตัว G Series เหมือนกันนะครับ เป็นสปริงแดงนี่เรามาดูไฟ ท้ายกันบ้างนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นของ Level 10 นะครับเวอร์ชัน2เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวเหมือนกันนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเหมือนกันเดี๋ยวผมเปิดให้นี่ แบบนี้นะหน้าตาจะไม่เหมือนกับตัวเก่าแล้วนะ ตัวเก่ามันจะเป็นฟันๆนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแถบ LED ประมาณ 9 ชิ้นนะซ้ายขวา นี่สองข้างนะครับ เวลาเบรกก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้ นะซ้ายขวา สวยงามเลย ไฟเลี้ยว 79 นะครับไฟท้าย 6,000 กว่าบาท นะครับส่วนฝั่งขวาของรถนะลูกค้าอยากได้เป็น ตัวฝาครอบท่อแต่เป็น ของเดิมเป็นสีดำนะครับก็เปลี่ยนเป็นสีเงินนะครับส่วนใบพัดตรงนี้หมุนๆก็ใส่เพิ่มเข้ามา แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับตัวเบาะก็จะเป็นปาดนะครับ1นิ้วนะหนังดำด้ายแดงแล้วก็โลโก้แดงนะครับมีลายธงชาติด้วยนี่สวยงามเลยก็คันนี้ครบชุดอยู่ประมาณ 30,000 นิดๆนะครับลูกค้าท่านใดเนี่ยที่สนใจนะครับอยากจะได้รถสักคันนึงนะครับแล้วก็ แต่งพร้อมออกรถได้เลยนะทักมาได้เลยที่ Line @domevespa นะครับหรือว่าทางเพจนะครับ Vespa วัชรพลนะครับเพจผมนะครับ Dome Vespa Channel นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย EP นี้ก็เป็น EP ที่ 99 แล้วนะครับใกล้ครบ100 EP แล้วใครที่อยากจะได้รถแต่งรถสวยๆอ่ะทักมาหากันนะครับขอบคุณครับสำหรับ EP นี้นะครับสวัสดีครับ